One enemy remaining. One enemy remaining. One enemy remaining. One enemy remaining.
ไหนสิมาสัมภาษณ์ทหารใหม่หน่อยครับคุณบอลครับ
ผมตื่นเต้นมากเลยครับผมอันนี้คือ
สวัสดีครับ
การลงสนามครั้งแรกของผมนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่คือสนามจริงไม่มีเล่น
ครับผม
<laughs>
เออเสครับช่วยเช็คระเบิดให้ทีฮะจ่า
ได้ เอาเดี๋ยวผมเป็นจ่าเหรอ อ่ะ เช็คครับเช็คครับมีหนึ่งคนครับเช็คแล้วครับ <laughs> อะไรไม่ได้
จ่าจ่าผมโดนยิงจ่า จ่าผมแตกแล้วจ่า
มีครับมีครับ
แต่กูตายไปแล้วไง
อุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าจ้า
เอื้อเอื้อเอื้อช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนยิงโดนแกทุบโอ้ย เหมือนกัน
แอดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แอดตรงนี้กูจะตายหาแล้วแอดสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย หมดกูไปไหนเนี่ย กูบอกจริงมันกูบอกจริง
หมวดแตก
ผู้บอล โอ้ ไม่นะ
มันไม่ดูเสลงไปนอนเลย
เสเสกิ้งว่ะ เฮ้ยผมมีคำถามทำไม
อยากมา ว่า
ทำไมมันบอกว่าทหารใหม่ใช้ง่ายและสะดวกวะ กูไม่เห็นมันจะสะดวกตรงไหนให้กูเลยเฮ้ยจ่าผมเจอคนครับ
ทหาร เจอวาคิรี่ครับ
เจอครับ
กดไลค์แท็กครับจ่า
กดอะไรนะกด X ครับผมกด X ค้างครับผม
กดอะไรครับผมสแกนให้ครับ
อย่าโผล่ครับอย่าโผล่ครับ มึงใครอ่ะมึงเป็นใครอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้า
เอากล้องแอบก็ได้ฮะเสซัน
เอากล้องแอบให้มันเนียนๆหน่อยสิครับ
อย่าไปจ้องฮะจ้องมันเห็นเป็นแสงฟ้าฮะ
คุณเสซัน เนียนๆหน่อยครับโอ้โหสวยครับผมไม่มีใครเห็น <laughs> เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหเสโหดมากพลทหารใหม่ว่าไงพลทหารใหม่
โอ้ยโดน
ทหารครับถอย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 
อะไรยิงโดนอะไรยิงหมวดผมโดนยิงหมวด
โอ้โห ผู้หมวด
จ้ะ
โอ้โหเจ็บครับเจ็บครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเหลือใครครับเนี่ยเฮ้ยเหลือผู้หมวดกับจ่าแล้วเนี่ยโอ้โห
มึงช่วยหมวดเปอร์ด้วยมึงช่วยหมวดเปอร์ด้วยเร็วเข้า มึงช่วยหมวดเปอร์ด้วยแล้ว
เฮ้ยมันลงตรงนี้มันลงได้ไหมเฮ้ยไม่
โอ้ยเยอะ
โอ้โห
จ่าเอ้ยเรโดเซลจ่าระวังระเบิด C4 นะ
โอ้ย
ไม่เห็นจ่าไม่เช็คเลยอ่ะ จ่ามึงได้เยอะจ่าแล้วไง
<laughs> ผู้หมวดอุตส่าห์บอกแล้วนะจ่ามยังจะเดินไปอีกเหรอเนี่ย
คิดว่าศัตรูจะบุกจากทางไหนฮะทางด้านของ
นั้นไงไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็น
เออจ่า
เสดิเส
จ่าเออจ่าไม่ฟังเลยจ่า
เส
ขอโทษ
มั่นใจป่ะฮะ
วิ่งวิ่งวิ่งไป สัตว์หนังผีไอ้เหี้ย
เอาแล้วครับเฮ้ย
เสหลบก่อนเส
ไม่ตายกูตักไปตัด
เสเข้าเลยเสโต้น้ำแล้วเส เอา
เลี้ยวทำไมอะโล จะเลี้ยวทำไม ขัดโค้งมันตีเลยสัตว์
เฮ้ยทางขวา ไหนอะ
ไม่ใช่เหรอวะ
เอ้า ไหนวะมัน
เอ้ยระเบิดอยู่ไหนวะ
เอ้ามันเอาไปวางอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยว
กันให้ผม
ได้ครับผมกันอยู่ครับ
มันยิงติดโล่ผมหมดเลยฮะ
เดี๋ยวนะใครเป็นไรอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้เราต้อง save บ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่
มีคนกระจนทำลายตึกครับคนอ้าไอสัตว์มันห้อยหัวสไปเดอร์แมนยิงกู มีงี้ด้วยเหรอวะ
ดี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 
โอเคครับผม โอ้
นั่นแหละเพื่อนออกมาเลยเพื่อนออกมาเลย ยิงยิง
นี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหบน
ว่ะเซ MVP ว่ะ
เอาละครับผมจ่าฟอร์ดเราไม่ได้สักตัวเลยฮะ
ผมให้เด็กใหม่เขาเล่น
อ๋อ
ไม่อะไรเลยครับ
เด็กใหม่ให้เฉิดฉายนะครับ
ใช่เขาจะได้กำลังใจในการเล่นต่อ